มีตุ๊กตาหมีตัวเท่าตัวเองเลย เอาหยอดเร็วๆ เร็วๆ พี่เพชรเดี๋ยวไม่ทันพี่พลอยนั่นน่ะ เอา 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 <laughs> เร็วๆ เลย เอาเหรียญ 10 สิลูก เอาเหรียญ 10 สิ ไหนเหรียญ 10 อยู่ไหน นี่ไง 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 หยิบเลย หยอดดีๆ หยอดดีๆ เร็ว เอา อึ๊บ เก่งจังเลย เอาหยอดแม่ นี่แม่ นี่แม่ เบิ้งพ่อหยอด เอา เอา เอาเร็วๆ เร็วๆ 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 สิ
อาจารย์โดดที่ หนูไม่เล่นด้วยแล้ว
เอาทำไม ทำไม ทำไม
ไม่เล่นด้วยแล้วเหรอ
เอาหนูเป็นอะไร
เป็นขาผู้ปวดขาพี่ โอ้ย เร็ว เก็บตังค์เลย เอาเก็บตังค์ไม่ให้บ่อย
เอาทำไมไม่เล่นน่ะ ไม่อยากได้เหรอ ไม่อยากได้เงินเหรอ เอาเร็วๆ เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ โอ้ย ไม่เล่นเลย โอ้ย เก็บที่ เรียบร้อย ใช่
เอา เอา
แล้วก็หลอดตังค์
หยอด หยอดให้หมีเต็มเร็วๆ ลูก ใครเต็มก่อนคนนั้นชนะ แล้วอะไรนู่นอยู่นู่น <laughs> หมด เอาเข้า เอาเข้านี่เร็วลูก เอาใครหยอดหมดก่อนพ่อ เอาจุ๊บ จุ๊บสิ จุ๊บสิ เอา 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 มา มา เดี๋ยวพ่อหยอดตั้ง หยอดให้หมด หยอดให้หมดแล้ว เฮ้ย อย่าอม ไม่ได้ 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 อย่าเล่น อย่าเล่น ถ้างั้นโอเค ไปหายายแตนเลยไป ไปลุก มา มานี่ เอามา เอามานี่
ใครไม่ทำ
เออ ใครไม่ทำ เอา ไหน ไหน เอาไม้เรียวมาหน่อย แม่ เอาไม้เรียวมาหน่อย
เอามา
ไปเอาไม้เรียวมาตีเปี๊ยะเลย
เอา นี่ไง นี่ไง ไม้เรียวเอาไปให้พ่อ
ไปมา น้องพลอยเอาไม้เรียวมา
เอาไม้เรียวไปให้พ่อไป
งอแงเหรอพี่น้อง เพิ่นไข้ อ่ะ หยอด หยอดให้พ่อเสร็จเร็วลูก เร็วๆ พ่อจะได้เก็บ อ่ะ
ไม่ได้ค่ะหนูอยู่ไม่ได้
พูดเฉยๆพ่อบอกว่าถ้าใครไม่ทำอ่ะเอาไม้เรียวมาให้หน่อย ฟังดีๆฟังหนูนะ
ใครที่กัน
น้องพลอย พี่พลอย
ไหมน้องเกดบอกว่า
พ่อใส่ที่ไหม ที่มันตรงนี้
เงียบเลยเงียบเลย อะไรนะพ่อทำ
พ่อทำอะไร เขายังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำเลย พ่อไม่ทำหนูหรอก พ่อรักหนูอยู่ พ่อไม่ได้ทำ ไม่มีใครทำหนูเลย
อืม ยายแตนจ้า
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมทไข่
ครับผม
หัวใหม่นะคะ
เอา งอแง เอามา เอาไปวางไว้บนโต๊ะให้แม่ไปลูกไป เอาไปให้แม่นะ เอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่ โอเค